ยินดีด้วยจ้า คุณแม่พระเอกดังได้สัญชาติเป็นพลเมืองของอเมริกาแล้ว ย้ายไปใช้ชีวิตอยู่สหรัฐอเมริกานานมากแล้วสำหรับแม่แหม่มพลอยไพลิน คุณแม่คนสวยของพระเอกสุดหล่อเวียร์ ศุกลวัฒน์ ล่าสุดคุณแม่แหม่มก็ได้ออกมาโพสต์ภาพของตัวเอง ถือธงชาติสหรัฐพร้อมกับเขียนแคปชั่นว่า I am now officially a citizen of the United States of America. So honored and proud. #NewUSCitizen ตอนนี้ฉันเป็นพลเมืองของสหรัฐอเมริกาอย่างเป็นทางการแล้ว เป็นเกียรติและภาคภูมิใจมาก บอกเลยแหละค่ะว่าคุณแม่ยังสวยและสาวมากๆ ขอแสดงความยินดีกับคุณแม่ด้วยนะคะ ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตาม และกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ